มีใครกินไวน์กินเบียร์กินแอลกอฮอล์ก่อนนอนไหมครับและคิดเอาเองว่ามันทำให้หลับสบายเลือกที่จะไปกินยานอนหลับ
ว่ามัน หลับได้จริงแต่หลับได้ไม่ลึกคุณภาพการนอนไม่ดี
ตื่นขึ้นมาแล้วก็ปวดหัวแล้วก็มีอาการวิตกจริตแล้วก็รู้สึกซึมเศร้าไม่ดีเลย
มีโอกาสเสี่ยงที่เกิดเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าเป็นสมรรถภาพทางเพศเสื่อมมากขึ้นยิ่งนานขึ้นก็อาจจะเป็นซึมเศร้าด้วยนะครับผม
โอ้โห มันจะมีสิ่งใดไหมที่ช่วยให้เรานอนหลับแล้วก็หายเครียดกับช่วงนี้ จนมาเจอฮะเขาอันนี้ให้ผมทาน Night Dream กินก่อนนอนทำให้หลับลึกขึ้นไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ
มันเป็นธรรมชาติ 100% ด้วยไม่มีสารเคมีไม่มีสารตกค้างไม่มีแม้กระทั่งวัตถุกันเสียด้วยรีแลกซ์ผ่อนคลายเราจะสามารถหลับได้ง่ายขึ้น
ครับ นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับวันนี้อยากจะถามจากใจจริงเลยครับเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องการนอนหรือเปล่าเครียดหรือเปล่าหลับหลับตื่นตื่นหรือเปล่าผมเป็นอย่างนั้นครับต้องขอบอกตามตรงว่าตอนนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆหลายคนผิดหวังนะครับผมเดินในทางสายที่ผิดมากๆครับผมเดินเข้าสู่การดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนครับเพื่อนๆเป็นไหมฮะแรกๆผมก็ดื่มเบียร์1กระป๋องหลังๆก็เปลี่ยนเป็นตอนนี้ดื่มไวน์1แก้วแล้วก็เป็น2แก้วตอนนี้จบที่3แก้วหรือเกินครึ่งขวดแล้วนะครับหลังจากนั้นครับผมจะกินยานอนหลับครับตื่นขึ้นมาแล้วก็ปวดหัวแล้วก็มีอาการวิตกจริตแล้วก็รู้สึกซึมเศร้าไม่ดีเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยควานหาเขาว่าอะไรที่มันพอที่ทำให้มันไม่ทำลายสุขภาพมากขนาดนี้เพราะรู้ว่าเรากำลังเดินทางสู่การทำลายสุขภาพมันจะมีสิ่งใดไหมที่ช่วยให้เรานอนหลับแล้วก็หายเครียดกับช่วงนี้จนมาเจอฮะคุณหยกแนะนำรู้จักกับคุณกิ๊กครับเขาอันนี้ให้ผมทาน Night Dream 4 ขวดนะฮะทาน1ขวดแช่เย็นหลับสบายหลับลึกแล้วรู้สึกว่าตื่นมาแล้วสดชื่นขึ้นมีแรงที่พร้อมที่จะสู้ในราคาที่เหมาะสมขวดหนึ่งไม่ถึง50 บาทนะฮะ พี่กิ๊กสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับพี่กิ๊กคือเจ้าของ Night Dream นี่ครับขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory นะครับไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะครับมาคุยกันได้นะครับสำหรับใครที่เครียดและนอนไม่หลับนะฮะหรือว่าหลับหลับตื่นตื่นหรือว่าหลับแล้วไม่มีคุณภาพนะครับปัญหาของการนอนไม่หลับคืออะไรนอนหลับหลับตื่นตื่นคืออะไรเครียดแล้วนอนไม่หลับมีผลยังไงได้บ้างต้องถามนะครับเจ้าของแบรนด์ Night Time ครับทำไมถึงมาทำอะไรที่ทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นครับ
โอเคจริงๆแล้วครับข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตเนี่ยบอกเลยว่า19ล้านคนคือจำนวนประชากรไทยที่มีปัญหาการนอนก็1ใน3ของประเทศเลยอ่ะจริงๆแล้วปัญหาการนอนเนี่ยบางคนเขาก็มองว่าเฮ้ยมันแค่การนอนไม่หลับหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันรวมไปถึงนอนน้อยตื่นมาแล้วปวดหัวเราหลับตื่นกลางดึกหรือว่าตอนตื่นเช้ามาเนี่ยตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วเนี่ยสนุสนาฬิกาตลอดเลยอันนี้คือเรียกว่าคุณภาพการนอนที่ไม่ดี
ครับ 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 1 ใน 3ของคนไทยมีปัญหาเรื่องการนอนหลับเพราะว่า
สาเหตุหลักๆเลยอ่ะคือความเครียด เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องแฟนเครียดเรื่องครอบครัวเศรษฐกิจการบ้านการเมืองยิ่งเฉพาะช่วงนี้สถานการณ์โควิดล็อกดาวน์อีกลำบากแล้วคราวนี้จะทำอะไรบ้างมันก็ยิ่งเครียดยิ่งไม่รู้จะทำยังไงต่อกับชีวิตอย่างเงี้ยพอจะนอนเรื่องที่ประดาถาโถมเข้ามาก็จะกลับขึ้นมาตอนกลางคืนทำให้เราคิดนู่นคิดนี่แล้วก็นอนไม่หลับสังเกตดูเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าตอนตื่นขึ้นมาเนี่ยตอนเช้าอ่ะอาการหลังแรกเลยคือปวดหัวงงเงียวันนั้นเนี่ยจะหลงหลงลืมลืมคิดอะไรไม่ค่อยออกอารมณ์เสียหงุดหงิดง่ายอันนี้คืออาการที่เราเห็นได้ชัดเลย
ครับ ปัญหาที่หนักที่สุดนะผมว่านะความเครียดของธุรกิจตอนนี้นะคือหลายคนดีก็ดีใจด้วยแต่หลายคนเครียดก็มันเครียดเพราะมันหาทางออกไม่ได้มันรู้มันคืออะไรมันกดดันไอ้นอนไม่หลับก็เข้าใจได้เพราะผมเป็นหนักด้วยนั่นหมายความว่าวิธีคือนอนให้หลับเพราะเรื่องนอนเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่
ปัญหาใดๆจะแก้ไม่ได้ถ้าไม่รับการนอนหลับที่ดีพอ
คนสมัยนี้มักจะให้ความสำคัญอย่างเวลาเราไปหาหมอสมมติไม่สบายหมอจะบอกว่ากินอาหารให้ครบ5หมู่นะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ออกกำลังกาย
เอาจริงๆเลยผมไปหาหมอนะเขาถามว่าเครียดหรือเปล่าทานอาหารตรงเวลาไหมแล้วก็นอนหลับไหมใครจะ
คำถามคอมมอนมากๆเลย แล้วเราก็จะบอกหมอว่าครับ
<laughs> ครับให้กำลังจะบอกว่าผมคือตัวอย่างหนึ่งที่บอกเลยขอเสียงหน่อยเพื่อนๆมีใครกินไวน์กินเบียร์กินแอลกอฮอล์ก่อนนอนไหมครับและคิดเอาเองว่ามันทำให้หลับสบายแต่จริงๆแล้วมันทำให้เคลิ้มและเมาและคิดว่าน่าจะมีผลเสียด้วย
ว่ามัน คือหลายๆคนก็จะคิดอย่างนั้นเหมือนกันว่าแอลกอฮอล์น่าจะช่วยทำให้นอนหลับได้ซึ่งจริงๆโอเคครับนอนหลับได้จริงแต่สังเกตดูว่าถ้าตื่นขึ้นมามันจะปวดหัวงวงเงียเพราะว่าคุณภาพการนอนที่เขานอนเนี่ยมันไม่ดีคือหลับได้จริงแต่หลับได้ไม่ลึกในระยะยาวเนี่ยตัว
ใช่
Melatonin หรือว่าฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนเนี่ยมันจะผลิตน้อยลง
อันนี้คือทางเลือกที่1นะฮะแก้ปัญหาที่ใกล้ตัว <laughs> ด้วยแอลกอฮอล์นี่ก็ไม่ดีนะฮะอันที่2เลือกที่จะไปกินยานอนหลับ
ใช่ ถ้าเกิดว่าใครเคยได้ทานยานอนหลับเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่าถ้าเกิดว่าตื่นขึ้นมาก่อนที่ยานอนหลับหมดฤทธิ์เนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเหมือนบ้านหมุนเหมือนเบอร์เบอร์เพราะว่ายามันก็ยังออกฤทธิ์อยู่แต่เราต้องตื่นและต้องทำงานต้านประสาทกันคือยาก็กดประสาทเราก็จะตื่นเราก็จะต้านประสาทกดกันไปต้านกันมาครับมันก็จะทำให้เกิดการหลงหลงลืมลืมมีโอกาสเสี่ยงที่เกิดเป็นอัลไซเมอร์หรือว่าเป็นสมรรถภาพทางเพศเสื่อมมากขึ้นนะครับผม
โอ้โห อะไรน่ากลัวกันเนี่ยเอาใส่
ยิ่งนานขึ้นก็อาจจะเป็นซึมเศร้าด้วย
น่ากลัวทั้ง3อย่างเลยว่ะ1หลงหลงลืมลืม2
สมรรถภาพทางเพศเสื่อม
3
3อาจจะเป็นซึมเศร้า
หลายคนไม่ทราบนะจริงๆแล้วไอ้ยานอนหลับกินแล้วมันหดหู่มันรู้สึกอะไรก็ไม่รู้รู้สึกว่าโลกมันซึมเศร้าขึ้นจากที่เศร้าอยู่แล้วมันเศร้าขึ้นกว่าเดิมสรุปแล้วยานอนหลับมันหลับจริงแต่ว่ามันกดประสาท
มีผลข้างเคียงสูง
ผลข้างเคียงสูงอ่ะดีขึ้นมาหน่อย แอลกอฮอล์ยานอนหลับต่อไปเป็น
Melatonin
Melatonin
จริงๆแล้วเขาคือฮอร์โมนช่วยในการนอนครับซึ่งร่างกายของเราสามารถสร้างได้เองอยู่แล้วแต่ในอย.บ้านเราเนี่ยครับ Melatonin ถูกกำหนดให้เป็น ยาควบคุมไม่สามารถซื้อตามออนไลน์ได้ เพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วการใช้ Melatonin ที่ถูกต้องเนี่ยครับจะต้องปรึกษาแพทย์ก่อน จะต้องรู้ว่าปริมาณการทานเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ควรทานเป็นระยะเวลานานเท่าไหน เพราะว่าอย่างอเมริกาอย่างต่างประเทศเนี่ยครับเขาถือว่าเป็นอาหารเสริม ยิ่งเป็นรูป gummy ไม่รู้พี่ก้องเคยทานหรือเปล่าเป็น gummy เป็นเยลลี่อย่างเงี้ยเคี้ยวกันหนักกันสนุกเลยกินก่อนนอนอย่างเงี้ยพอกินไปเรื่อยๆกินไปมันนานเนี่ยมันจะรู้สึก overdose หรือปริมาณการกินมากขึ้น ซึ่งมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยหยุดสร้าง Melatonin หรือสร้างน้อยลง
คืออะไรที่มากไปก็ไม่ดีเหมือนที่ถ่ายไม่ออกกินยาถ่ายแล้วระบบถ่ายก็จะไม่ดีเพราะฉะนั้นฮะหลังจากที่ลองมาแล้วทุกอย่างนะครับก็มาหามาหลายที่เลยนะเพลินได้มาเจอพี่หยกที่ทำ Rapid Test นะฮะแล้วก็เจอคุณหมอเบนไซออนเขาแนะนำให้รู้จักฮะพี่กิ๊กนะฮะพี่กิ๊กทำอันนี้ครับผมลองกินมาแล้ว3ขวดใช้ได้เลย Night Dream กินก่อนนอนทำให้หลับลึกขึ้นไม่ต้องพึ่งยานอนหลับ
Nitedream นะครับมันเป็นน้ำผลไม้สมุนไพรนะครับผมจากธรรมชาติ 100% นะครับด้วยสารสกัดจากธรรมชาติสมุนไพรเนี่ยกว่า 15 ชนิดเลย เราใช้ศาสตร์จากสมุนไพรไทยนะครับผสมกับผลไม้ตะวันตกเขาเรียกว่า East Meet West ผลไม้ตะวันตกเช่นอาซาอิเบอรี่แคนเบอรี่เชอรี่นะครับผมผสานกับสมุนไพรตะวันออกเช่นขิงกระชายเชมเทศกานพลูรวมเข้าด้วยกัน คือเราใช้ศาสตร์ Western กับศาสตร์ Eastern เข้ามา
เพื่อนๆน่าจะสงสัยเหมือนผมนะว่ามันมีส่วนผสมของอะไรถึงทำให้มันหลับ
ปกติส่วนผสมที่เราจะเน้นนะครับมีอยู่ 4 ตัวด้วยกันก็คืออาซาอิเบอรี่อาซาอิเบอรี่เนี่ยจะเป็นผลไม้ในบราซิลนะครับจะเป็นตระกูลเบอร์รี่ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในบรรดาผลไม้ทั้งหมดเลย ตัวที่ 2 ก็คือ rosehip หรือว่าผลกุหลาบสาวๆมักจะชอบเอาตัวผลกุหลาบเนี่ยไปแช่ในอ่างอาบน้ำเพื่อทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสเขาจะช่วยในเรื่องของคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีตัวที่ 3 ก็คือเรื่องขิง อย่างนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าขิงเนี่ยช่วยบรรเทาอาการปวดเพราะเขามีสารสกัดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า gingerol ขึ้นมา ก็คือช่วยในเรื่องของปวดหัวปวดท้องต่างๆ แล้วก็พระเอกของเราครับอีกตัวที่ 4 ก็คือจะเป็น L-theanine L-theanine ตัวนี้ครับจะเป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่งที่อยู่ในชาเขียว ซึ่งเราสกัดเอาคาเฟอีนออกไปแล้วนะครับผมตัวนี้ครับจะช่วยทำให้ผ่อนคลายโดยการปรับคลื่นสมอง
ครับ
สังเกตดูว่าอย่างตอนกลางคืนเนี่ยสมมติถ้าเราคิดนู่นคิดนี่อยู่แสดงว่าเราเครียด ตัวนี้ครับจะช่วยทำให้มัน relax ผ่อนคลาย และเมื่อเราผ่อนคลายแล้วเนี่ยเราจะสามารถหลับได้ง่ายขึ้น
มันทำให้สมองเราผ่อนคลายเป็นคลื่นสมองเดลต้า
ใช่ จากอัลฟาเป็นเบต้า
จากอัลฟาเป็นเบต้าแต่ถ้าเดลต้านั้น
อันนั้นก็จะน่ากลัวแต่จริงๆอะเดลต้าคือคลื่นหลับลึกมันเป็นชื่อคลื่นเหมือนกัน
อ๋อ ครับคุณ มิราเคิลถามว่าแทนยานอนหลับได้ไหม
ปกติแล้วครับถ้าเกิดว่าทานยานอนหลับอยู่แล้วครับเราจะให้ทานควบคู่กันในช่วงแรกก่อนแล้วหลังจากนั้นนะก็สามารถลดปริมาณการทานยานอนหลับได้
ครับเท่าไหร่
แพ็คหนึ่ง249
ปกติ249 บาทตอนนี้ขายแพ็ค199 บาท
49 ใช่ครับผม
แปลเป็นขวดแล้วก็คือขวดละประมาณ 50 บาท
50 ใช่ครับ
ถูกกว่าซาแนกเยอะเลยทำลายสุขภาพน้อยกว่าไหม
มันเป็นธรรมชาติ 100% ด้วยไม่มีสารเคมีไม่มีสารตกค้างไม่มีแม้กระทั่งวัตถุกันเสียด้วย
ครับแพ็คนี้ 199 บาท แต่ตอนนี้ซื้อ 5 แพ็คแถม
Night Time นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบเม็ด คือหลายๆคนอาจจะบอกว่าดื่มแบบน้ำแล้วไม่มีแบบเม็ดหรอ เราก็เลยทำแบบเม็ดขึ้นมา ซึ่งฟังก์ชันคุณสมบัติก็จะคล้ายๆกันเลย
ข้อดีของเป็นเม็ดคือเข้าใจละมันพกไปนอนนอกบ้านได้
มันพกง่ายใช่
กินกี่ขวดเห็นผลต้องเท่าไหร่ดีครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะบอกว่าซื้อไปเนี่ยประมาณ 4-7 ขวดทานต่อเนื่องกันนะครับ
ครับ
จะรู้สึกว่าตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใสสดชื่น ตื่นมาแล้วรู้สึก fresh ไม่ต้องไอ้ snooze นาฬิกาอยู่ตลอดเวลา อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้า feedback มา เราเคยทำ survey ผลสำรวจมาอยู่ที่ 89% ที่ลูกค้ารู้สึกว่าเอ้ย
ครับ
เขารู้สึกว่าตื่นขึ้นมามันสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากกว่าตอนที่ไม่ได้ดื่ม
อันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าลองกินมาแล้วจริงๆผมกินมาแล้วทุกอย่างเพื่อให้สามารถหลับแล้วแบบว่ามีคุณภาพการหลับที่ดีขึ้นอันนี้คือผมรู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วมันดีขึ้นจริงๆคุณรจนาถามว่าต้องกินนานไหมถึงจะเลิกกินได้
คือขั้นต่ำขอแค่ประมาณ 4-7 วันก่อนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะทานต่อไม่ทานต่อ จริงๆแล้วสามารถทานต่อเนื่องได้ตลอดอยู่แล้ว แต่ลูกค้าบางคนเอ้ยไม่อยากกลัวไม่กล้ากินนานอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถเลือกได้ แต่เขาจะเป็นการปรับสมดุลร่างกายระยะยาว
กินได้ทั้งบ้าน
ใช่ถูกต้อง รสชาติก็จะเหมือนน้ำลูกพรุนน้ำมะขามอยู่แล้ว เป็นเบอร์รี่เบอร์รี่อร่อย
ฮะ
แช่เย็นรสชาติก็จะอร่อยขึ้นด้วย
ครับอ๋อ
ครับผมแล้วก็ทานก่อนนอน 15 นาทีบางคนเขาจะคิดว่าเฮ้ยคิดไปเองหรือเปล่าที่มันหลับได้ลึกขึ้นหลับได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยครับปัจจุบันนะครับคนที่สามารถใส่พวก Smart Watch พวก Apple Watch Garmin Fitbit อย่างเงี้ยสามารถ
เออ
track คุณภาพการนอนได้
อ๋อ Deep Sleep
ใช่เขาจะมีฟังก์ชันที่สามารถ track คุณภาพการนอนได้เลย คุณก็สามารถ track ได้เลยครับลองดูระหว่างตอนที่ดื่มกับไม่ได้ดื่มครับก็คือจะเห็นเลยว่าคุณภาพการนอนนี่มันต่างกัน รสชาติเป็นไงครับพี่
ดีกว่าเหล้าเยอะ <laughs> ก็รสชาติเหมือนชะเอมอร่อยแต่ถ้ากินเย็นๆมันมีความเปรี้ยวมันเป็นความเป็นเบอร์รี่ขึ้น
ใช่
ถามแทนเพื่อนๆแล้วกันนะครับปลอดภัยไหมมีอย.หรือเปล่า
ครับ โอเค โอเค
มีมาตรฐานอุตสาหกรรมไหม
ของเรามีมาตรฐานพวก GMP HACCP อย.ครบเรียบร้อยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เอาสูตรนี้ส่งขายที่เกาหลีด้วยจะเห็นได้ว่าอย่างเกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องดื่มพวกนี้เยอะแยะมากมายอยู่แล้วพวกความสวยความงามกินแก้แห้งอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแต่เราสามารถส่งออกได้ไปขายที่นั่นได้รับรางวัลมาด้วยเป็นรางวัลที่1ในใจชาวเกาหลีปี 2019 นะครับหรือว่า Korea Satisfaction Consumer Index Award
ถ้าไม่มั่นใจอะไรก็เข้าไปไลน์เข้าไปคุยกับทางทีมของพี่กิ๊กนะฮะที่ Sleep ดีๆนะฮะก่อนจะจากกัน <coughs> ผมว่าหลายคนนี่ช่วงนี้อาจจะกระทบจิตใจหลายอย่างอาจทำให้มีปัญหาเรื่องคุณภาพการนอนนอนไม่หลับหรือเครียดใดๆก็แล้วแต่พี่กิ๊กในฐานะที่ทำอันนี้มาตั้ง 4-5 ปีแล้วช่วยให้คนนอนหลับมาแล้วเยอะแยะมากมายถ้าต้องบอกเพื่อนๆ
ครับ ช่วงนี้ครับนอกจากเรื่องธุรกิจแล้วเราก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับคุณภาพการนอนสำคัญที่สุดปกติอย่างที่เราบอกครับคือคนมักให้ความสำคัญเรื่องการกินกินอาหารที่ดีออกกำลังกายบ้างแต่คนให้ความสำคัญเรื่องการนอนน้อยที่สุดเลยซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะว่าไม่งั้นเราจะป่วยง่ายพอยิ่งป่วยง่ายหายช้าเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้เรามีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงแล้วก็ไม่สามารถออกไปทำงานได้จริงๆแล้วชั่วโมงการนอนอาจจะไม่สำคัญเท่า คุณภาพการนอน บางคนอาจจะนอน 4 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็สามารถหลับได้ลึกหลับได้ดี แต่บางคนนอน 10 ชั่วโมง 12 ชั่วโมงตื่นมาก็ปวดหัวงัวเงีย ดังนั้นจำนวนชั่วโมงอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าคุณภาพการนอน ก็เลยอยากให้ทุกคนมาใส่ใจเรื่องคุณภาพการนอนมากขึ้นครับ
และนี่คือแบรนด์ของคนไทยนะฮะผลิตโดยคนไทยแล้วก็กวาดรางวัลที่ต่างประเทศได้รับการยอมรับกับ Nitedream นะครับซึ่งผมคิดว่าเหมาะสำหรับยุคนี้สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องการนอนและไม่ต้องการที่ทำลายสุขภาพเหมือนผมนะฮะก็ลอง Night Dream ดูนะฮะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่กิ๊กมากๆขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับ